สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดูโหงวเฮ้งลายตรงข้อมือที่เป็นเส้นๆนะครับ ก่อนอื่นเลยผมอาจารย์เชษฐ์หมอดูบ้านๆฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับ อันนะครับสำหรับโหงวเฮ้งลายข้อมือนะรู้ไหมว่าโหงวเฮ้งลายข้อมือ บอกพื้นฐานดวงของเราได้ด้วย โหงวเฮ้งลายข้อมือ มันก็เหมือนคล้ายๆกับลายมือนะครับสามารถบ่งบอกสถานการณ์เหตุการณ์หรือพื้นดวงของเราได้เช่นกัน ไม่ว่าคุณจะมีดวงโชคดีดวงโชคลาภดวงการค้าการขายดวงความรัก ดวงที่ต้องระวังอุบัติเหตุหรือดวงที่ตกนะต้องคอยระวัง แต่วันนี้ เราจะยกตัวอย่าง มาห้ารูปแบบ โหงวเฮ้งลายเส้นข้อมือจะบ่งบอกได้ว่าคุณจะมีแนวที่จะร่ำรวยไหมจะมีแนวที่จะเป็นมหาเศรษฐีได้ไหมนะครับเพราะลายมือกับลายเส้นข้อมือมันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆในประมาณปีสองปีสามปีหรือห้าปีมันสามารถเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นะครับอ่ะมาดู ลายเส้นข้อมือ นะแบบที่หนึ่งนะดูดังในรูปได้เลยนะครับ เส้นลายมือที่มี สองถึงสาม ขีดตรงตรงเส้นข้อมือเห็นไหมดูในรูปได้เลยนะครับ หากที่ข้อมือของคุณมีเส้นเรียบๆ สองถึงสาม เส้นโดยที่ไม่ได้ขรุขระแล้วก็ไม่ได้มีสัญลักษณ์อื่นๆมาบดบังต้องแสดงความยินดีกับคนที่มี รูปลักษณะนี้ได้เลยนะเพราะคุณเป็นพื้นฐานของดวงคนที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ จะไม่ค่อยมีการเจ็บป่วยเท่าไหร่การเงินที่ดีธุรกิจที่ดีโชคลาภที่ดีมีแนวโน้มที่จะ รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้ นะครับ คนที่มีลายข้อมือ ดังในรูปนะฮะ สองถึงสาม เส้นที่เป็นเรียบๆนี่คือแบบที่หนึ่งยิ่งมีลายเส้นข้อมือที่ สองถึงสาม เส้นมันนะมันทำบุญมันเป็นผู้ให้คุณจะยิ่งได้คุณจะยิ่งดีคุณจะยิ่งได้รับโชคลาภนะครับนี่คือ โหงวเฮ้งลายข้อมือแบบที่หนึ่งแบบที่สองนะครับเป็นเส้นตรงนะเป็นเส้นตรงและเป็นลูกโซ่นะครับเป็นเส้นตรงไม่ว่าจะเป็นเส้นตรงหนึ่งขีดสองขีดแล้วก็มีเส้นที่เป็นลูกโซ่คล้องติดกันนะครับอย่าขาดนะฮะโซ่ตัวนี้อย่าขาด ขอให้ติดกันโหงวเฮ้งข้อมือแบบที่สองนี้แสดงว่าพื้นคนที่มีแบบนี้แสดงว่าพื้นฐานดวงของคุณเป็นคนที่ชอบกังวลคิดมากเป็นคนที่ชอบกังวลคิดมากเกินไปคิดมากนะในด้านที่ดีก็คือคุณเป็นคนที่ ทำอะไรตั้งจิตตั้งใจทุ่มเทไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องธุรกิจคุณจะเป็นคนที่ทุ่มเทมีคนวางแผนที่ดีและสามารถทำให้มันสำเร็จได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่มีโงเ่เฮงลายเส้นแบบนี้นะครับดูดังรูปได้เลย คือความกังวลความหนักอกหนักใจความกังวลที่คุณจะทำสำเร็จไม่สำเร็จแต่ความสำเร็จก็มาเยือนก็เหมือนเป็นของรางวัลนะครับดังนั้นหากคุณรู้จักว่ามีการวางแผนให้รอบคอบ ลายข้อมือแบบที่สองนี้คุณจะรุ่งเรืองประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปโดยแต่บางครั้ง สำเร็จโดยที่ไม่รู้ตัวก็มีนะครับ และเครื่องหมายที่เป็นสองเส้นหรือสองเส้นและเป็นลูกโซ่ติดกันนะแสดงเป็นเครื่องหมายที่ตัวเร่งให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วยิ่งขึ้น ทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จได้รวดเร็ว มาดูแบบที่สามนะครับ แบบที่สามจะเป็นโงเ่เฮงลายมือ ที่เป็นเส้นๆนะครับแล้วมีกากบาท ไม่ว่าจะอยู่ตรงกลางข้อมือพอดีหรือเบี่ยงไปทางซ้ายหรือเบี่ยงมาทางขวาและมีทั้งสองข้างหรือข้างเดียว ดูดูดังในรูปได้เลยนะครับหากมีเครื่องหมายเป็นเส้นตัด กันเหมือนเส้นกากบาทเป็นตัว X นะบริเวณข้อมือ บนเส้นข้อมือนะจะบ่งบอกว่าพื้นฐานดวงที่ผ่านมาคุณเผชิญกับความยากลำบากความเหนื่อยล้าความ ผิดหวังมามากโดยส่วนใหญ่มักจะอยู่ในช่วงต้นๆของวัย เช่นมีชีวิตวัยเด็กวัยวัยรุ่นนะวัยทำงานอาจจะประสบหา ในหลายๆด้านที่ไม่ค่อยสำเร็จไม่ค่อย จะปลาบปลื้มเท่าไหร่คุณต้องเผชิญความลำบากมาก่อนเป็นต้นนะครับแต่ในด้านที่ดีก็คือสิ่งเหล่านั้นจะหล่อหลอมให้คุณเป็นคนแข็งแกร่ง เป็นคนเฉลียวฉลาดมีไหวพริบที่ดีขึ้น เอาประสบการณ์ที่ผ่านมามาทำให้ตัวเองรุ่งเรืองมีไหวพริบทันคน นะมีความมานะ บากบั่นทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ดีได้เช่นกันและคนที่มีลายข้อมือโงเ่เฮงแบบนี้นะครับบอกได้เลยว่าถ้าสำเร็จแล้วสำเร็จแบบมั่งคั่งมั่นคงด้วย มาดูลายมือต่อไปนะแบบที่สี่ก็คือ โงเ่เฮง ลายข้อมือแบบที่สี่ก็คือเป็นเส้นเส้นสองเส้นและเป็นรูปสามเหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมไม่ว่าจะไปอยู่ด้านซ้ายเอียงมาด้านขวาก็ถือว่า ความหมายเดียวกันนะครับ หากที่มีเส้นข้อมือที่เป็นลักษณะเส้นๆและมีเครื่องหมายสามเหลี่ยมนะ สะท้อนพื้นฐานดวงให้เห็นว่าคุณเป็นคนดวงร่ำรวยเป็นดวงมหาเศรษฐีได้ หากขึ้นแบบนี้เป็นสองเส้นและมีรูปสามเหลี่ยมแสดงคุณเข้าใกล้ความร่ำรวยเข้าใกล้ความสำเร็จเข้าใกล้เป็นมหาเศรษฐีแล้ว เพราะคุณจะมีความสามารถในด้านหารายได้ได้สูงมากยิ่งขึ้นจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองหรือเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งหน้าที่ใหญ่โตมีตำแหน่งยศสูงๆสิ่งสำคัญคือการไม่ประมาทการใช้ชีวิตนะครับคนที่มีโงเ่เฮงข้อมือแบบนี้ขอให้คุณทำบุญเป็นผู้ให้คุณจะยิ่งได้คุณจะร่ำรวยถึงมหาเศรษฐีได้เลยครับ มาดูโงเห้งข้อมือแบบที่ห้ากันใครมีเส้นข้อมือเป็นเส้นๆแบบนี้สองเส้นนะส่วนอีกเส้นหนึ่งจะเป็นจุดกลมๆที่เส้นข้อมือจุดกลมๆนี้จะไม่ต่อเหมือนลายลูกโซ่นะครับเป็นทิ้งห่างกันจะสองจุด สามจุด สี่จุดแล้วแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ แสดงว่าพื้นฐานดวงของคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนให้อย่างมากๆนะครับต้องคอยดูแลสุขภาพให้ดี หรือจะมีเหตุการณ์อื่นๆที่กระทบกระทั่ง หรือกระทบจิตใจที่มันดูหนักๆหน่อยนะต้องคอยระวังเรื่องอุบัติเหตุจะเดินทางมาที่ใดๆต้องระมัดระวังใครมีเส้นแบบนี้ต้องไปดูเลยนะฮะต้องหมั่นทำบุญหมั่นทำทานหมั่นเป็นผู้ให้ทำบุญเยอะๆนะจะเพราะว่าเส้นแบบนี้จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่อย่างไรก็ตามเส้นจุดๆนี้ก็เช่นเดียวกันคือสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะถ้าคุณทำดีเป็นผู้ให้คิดดีทำดีทุกอย่างทวีคูณกับพลิก เป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับเสริมดวงทำบุญสม่ำเสมอนะและดำเนินชีวิตอย่างรอบคอบไม่ประมาท จุดนี้ก็สามารถหายไปได้นะเพราะลายมือ ลายข้อมือมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้หายไปได้นะครับแต่ต้องใช้ระยะเวลาเป็นปี อันนะครับนี่ก็คือห้ารูปแบบโงเห้งลายข้อมือที่จะบ่งบอกความรู้สึกบ่งบอกนิสัยบ่งบอกความร่ำรวยบ่งบอกถึงความโชคลาภธุรกิจการค้าการขายและสุขภาพและเหตุภัยต้องระมัดระวังนะครับนี่ก็คือโงเห้งลายข้อมือทั้งห้าแบบนะครับอันนะครับคลิปนี้ก็ พอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับกับโงเห้งลายเส้นข้อมือต่างๆนะครับผมอาจารย์เชษฐ์หมอดูบ้านๆสวัสดีครับ